สวัสดีค่ะ พี่สาวอีสานบ่เจ้าค่ะ
แม่นครับ นี่แหละ พี่สาวอีสานบ่เจ้า ตัวจริงเสียงจริง <laughs> มื้อนี้สิพาพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งหยังก็พี่
ไปเบิ่งราก 30 กับหัวบัวบกค่ะ
หัวบัวบกป่ากับราก 30 หรือว่าสาวน้อยร้อยแฟน <laughs> แม่นบ่
แม่นค่ะ
ผู้ใดวัยทองติดตามนะพี่น้องคลิปนี้
ต้นราก 30 และดอก 30 ด้วยค่ะ
นี่นะพี่น้อง ต้นเป็นๆ ดอกสดๆ นะ นี่คือดอกของต้นราก 30 หรือว่าสาวน้อยร้อยสามีอหย่างก็ว่าไปนะครับ <laughs> นี่เบิ่งชัดๆ นะพี่น้องนะ นี่ งามนะพี่น้อง งาม งามอีหลีนะครับ เป็นพุ่มเป็นพวง อีสานบ่เจ้าสิบอกความลับที่บ่ลับอยู่ในโตของฮากของต้นราก 30 นะพี่น้องนะ ผู้ใดอยู่ในวัยทองนะพี่น้อง หรือว่าที่เบิดประจำเดือนไปแล้วนั่นนะครับ อาการสิร้อนวูบวูบวาบวาบนำตนนำโตนะ นำร่างกาย อยากให้เลือดไหลเวียนดี กระชุ่มกระชวย มีน้ำมีนวลนะพี่น้อง เปล่งปลั่ง ผิวนวล ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นหมากนะพี่น้อง สิหมากเต็มเลย หมากสิใหญ่กว่าหัวไม้ขีดหน้อยนึงนะ ผู้ใดเป็นตามที่ว่ามา มา อีสานบ่เจ้าสิพาไปเอาส่วนใด เฮ็ดจั่งใด กินจั่งใด สิบอกให้ ให้เบิ่งต้นของมันนะพี่น้องนะ นี่โคนของต้นสาวน้อยร้อยแฟนนะครับ ฮากมันนี่สิพืดออกเต็ม ออกลาบๆ ไปกับพื้นนะครับ แล้วก็ 360 องศาเลยแหละนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งฮากตัวเป็นๆ มันนะครับ
ราก 30 ขุดมาจากธรรมชาติค่ะ
นี่แหละพี่น้อง ราก 30 นะ ที่พี่ใหญ่เขาไปขุดมาจากป่านะพี่น้อง นี่คือมาจากธรรมชาติโดยตรงนะครับ บ่ได้อย่างนั้น บ่มีสารเจือปน ธรรมชาติล้วนๆ นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ หัวใหญ่ๆ ยาวๆ การเฮ็ดกินนะพี่น้อง เฮาเอานี่ตากแห้ง แล้วก็เอาไปชงเป็นชาหรือว่าต้มนะพี่น้องนะ ต้มดื่มเป็นประจำ แก้วัยทอง พวกวูบวูบวาบวาบ พวกเลือดไหลบ่ค่อยดี เวียนบ่ค่อยดีนะครับ ก็เฮ็ดให้มีน้ำมีนวล ให้เปล่งปลั่งร่างกายนั่นนะนะครับ นี่แหละคือสาวน้อยร้อยแฟน หรือว่าผู้ใดอยากเป็นสาวอ้อๆ อยู่ก็ <laughs> เอานี่ไปบำรุงนะครับ นี่ก็สิเป็นหัวบัวบกป่า หรือว่าบัวบกโขดนะพี่น้อง เป็นหัวนะครับ ใส่เป็นไม้ประดับได้สวยงามมากเลยนะครับ หรือว่าสิเอาเฮ็ดเป็นสมุนไพรก็ได้ โดยที่เอาหัวไปฝาน ฝานบางตากแห้ง ต้มดื่มหรือชงชานะครับ บำรุงร่างกายเจริญอาหารนะครับ นี่สุดยอดอีหลี ของป่าล้วนๆ มีหลายขนาดนะพี่น้องนะ หัวน้อยหัวใหญ่มีเบิดนะครับ นี่คือหัวใหญ่ของมันนะครับ หัวทอ โอ้โห หัวทอหัวเด็กน้อยก็มี บัวบกป่าหรือว่าบัวบกโขดนะพี่น้อง หรือว่าราก 30 นะครับ อยู่กับพี่ใหญ่มีอีสานบ่เจ้าการันตีว่าของมาจากป่า 100% จากธรรมชาติ 100% นะครับ นี่คือบ่มีสารใดๆ เจือปน ถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนก็แบบคนบ้านเฮาแบบของป่าๆ หาในป่ากะติดต่อพี่ใหญ่ เบอร์อีหยังก็พี่
0982079905 ค่ะ
ครับ นี่คือเบอร์พี่ใหญ่นะครับ เบอร์พี่สาวอีสานบ่เจ้านี่แหละครับ ขานนำก้นกันมานี่แหละนะครับ ก็ซอยสนับสนุนนะ
ของดีจากธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ